29 พฤษภาคม 2032 เวลา 11:23 น.ตามเวลามาตรฐานจีน มนุษย์ทุกคนต่างได้ยินเป็นเสียงเดียวกัน ยินดีต้อนรับสู่โลกของกุญแจแห่งจุดจบ เกม MMO ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในจักรวาลกำลังเริ่มการทดสอบเบต้าในขณะนี้ นี่เจ้าอ้วน นายไม่ได้เสียบหูฟังหรอ ดึกขนาดนี้แล้วยังเล่นเกมอยู่อีก หยวนกวน เพศชาย อายุ 19 ปี มหาลัย ไวท์สตาร์ คณะเทคโนโลยีชีวภาพ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 ฉันก็เสียบอยู่นะ แล้วเสียงมันมาจากไหน จงฆ่า monster พิชิต dungeon เพื่อปลดล็อกระบบกุญแจสุดท้าย และพุ่งทะยานสู่โลกใบใหม่ อะไรน่ะ เสียงมันไม่ได้มาจากคอมนี่ ดูเหมือนทุกคนในมหาลัยจะได้ยินเสียงทุกคน หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว กำลังเริ่มการทดสอบอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าจะมีพวกเอเลี่ยนมาบุกหรือไง นายคิดแบบนั้นป่ะเจ้าอ้วน เอ๊ะ อายาเชี่ยอะไรวะ นี่มันเรื่องตลกอะไรกันเนี่ย ฉันจะขยี้มันเอง เฮ้อ เจ้าอ้วนระวังตัวด้วยไฟของไอ้บ้าตัวนั้นมันอันตรายมาก ชิบหายแล้ว ตายตายซะตายตายซะตายไปซะ มันตายแล้วใช่ไหม โดนไปขนาดนั้นถ้ามันไม่ตายก็เป็นเรานี่แหละที่ตาย ข้างหน้านายนั่นมันอะไรน่ะ เอ๊ะ ยินดีด้วยขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน มนุษย์โลกหมายเลข 4615 ประสบความสำเร็จในการเคลียร์ wave แรกของ monster ได้สำเร็จจะได้รับการปลุกพลังและกลายเป็น player คนแรก เจ้าหน้าที่ของเกมเปิดใช้งานระบบสำหรับมนุษย์หมายเลข 4615 และมอบชุดและของขวัญสำหรับ player มือใหม่ให้พวกเขา เด็กๆเรียกฉันว่าพ่อสิ นี่นาย ถ้าเรียกฉันว่าพ่อในตอนนี้ player ที่แข็งแกร่งที่สุดผู้นี้จะเป็นคนปกป้องพวกนายเอง ต่อไปคือบอสตัวสุดท้ายแล้วสินะ 7 ปีหลังจากการมาเยือนของกุญแจสู่จุดจบ ID เกม 347077729 หยวนกวนนำผู้เล่น 47 คนจากกิลด์ไวท์สตาร์ไปท้าทาย dungeon rank SS หัวใจแห่งความสิ้นหวังยามค่ำคืน นับตั้งแต่ dungeon นี้ปรากฏขึ้นมา dungeon นี้ก็สังหารผู้เล่นไปแล้ว 17,420 คน ผู้ท้าทายประสบความสำเร็จ 0 ถึงเวลาแล้วสินะ บอส rank Triple S นิกโฮ ผู้กลืนกินโลก หยุดก่อน เสี่ยวเจียน เราทนไม่ไหวแล้ว ช่วยเราด้วย นายอยากให้ฉันปล่อยบอสตัวสุดท้ายไป แล้วช่วยพวกนายงั้นเหรอ ขอร้องละได้โปรดช่วยพาพวกเราออกไปจากที่นี่เถอะนะ เราไม่ไหวแล้วจริงๆ เรียกฉันว่าพ่อสิ ฮะ นายกำลังพูดถึงอะไร ฉันจำได้ว่าฉันพูดตั้งแต่แรกแล้วนะ ฉันจะปกป้องพวกนาย ถ้าพวกนายเรียกฉันว่าพ่อ จำไม่ได้หรอ หมายถึงการเคารพใครสักคน และตระหนักว่าเขามีอำนาจมากกว่าตัวเอง เอ๊ะ พ่อ เหือ หลวนมี่ นายควรจะตายไปตั้งนานแล้ว ฉันเคยบอกไปแล้วน่ะ ว่าคนดีไม่ได้มีชีวิตอยู่ยืนยาวหรอก นี่นายเป็นบ้าไปแล้วหรือไง เจ้าอ้วน นายเป็นอัมพาตนานแล้ว และกำลังนอนอยู่บนเตียงในกิลด์ หมู่หลงเซียว ฉันอยากฆ่านายมากสุดๆเลย ไอสารเลว นี่เป็นอุปสรรคสุดท้ายที่แกเตรียมไว้แล้วใช่ไหม ในที่สุดก็มาแล้วสินะ พูดตามตรง ฉันเหนื่อยแล้วกับการต่อสู้บ้าๆนี่ ตอนนี้ฉันแค่อยากนอนอยู่บนเตียงแล้วกินโค้กชิลๆ เล่นเกมที่ชอบ แต่ฉันต้องฆ่าแก ฉันถึงจะได้ใช้ชีวิตแบบนั้น เข้ามาเลยสิวะ นิโฮ จบสักที ในที่สุดฉันก็ได้พักสักที ฉันกำลังเห็นภาพในอดีตตัวเอง นี่คือจุดจบสำหรับฉัน แม่งเอ้ย ฉันอยากจะ ดื่มโค้ก หัวใจแห่งความสิ้นหวังยามค่ำคืน นิกโฮถูกกำจัดแล้ว ขอแสดงความยินดีกับ ID 347077729 หยวนกวนได้รับฉายาผู้สังหารมังกรเพียงหนึ่งเดียวในโลก ID 347077729 หยวนกวน Game Over ปี 2039 หยวนกวน พิชิต dungeon rank SS หัวใจแห่งความสิ้นหวังยามค่ำคืน ในวันเดียวกันกับ beta test กุญแจสู่จุดจบก็ได้สิ้นสุดลง แม้ฮีโร่จะตายแต่โลกก็ต้องหมุนต่อไป ปี 2040 หมู่หลงเซียวเข้ามาแทนที่หยวนกวนในตำแหน่งประธานกิลด์ไวท์สตาร์ player ทั่วโลกต่างฆ่าฟันกันเอง ปี 2044 อาณาจักรไวท์สตาร์ได้ถูกก่อตั้งขึ้น ปี 2056 หมู่หลงเซียวเปลี่ยนจากอาณาจักรไวท์สตาร์เป็นจักรพรรดิไวท์สตาร์อย่างเป็นทางการ ยุคคริสตศักราชกลายเป็นอดีตไปแล้ว มนุษย์ได้เข้าสู่ยุคไวท์สตาร์ จากนั้นไวท์สตาร์ที่ 988 มวลมนุษยชาติได้ยินเป็นเสียงเดียวกันอีกครั้ง ตอนนี้ผ่านมา 1,000 ปีแล้วนะครับ หลังจากที่พระเอกเสียชีวิต รู้สึกเป็นเกียรติได้แจ้งให้ชาวโลกทุกคนทราบ เกมออนไลน์สุดนิยมที่มีผู้เล่นมากมายอย่างกุญแจสู่จุดจบ ตอนนี้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้ว เวอร์ชัน 1.0 อัปเดตแล้ว ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุข มนุษยชาติได้เข้าสู่สงครามนองเลือดอีกครั้ง และในขณะนั้นเองในสถานที่ที่ไม่มีผู้ใดรู้จัก ฉายาผู้สังหารมังกรเพียงหนึ่งเดียวในโลกถูกเปิดใช้งาน ผู้สังหารมังกรเพียงหนึ่งเดียวในโลก ผู้ที่สังหารมังกรได้จะต้องกลายเป็นมังกร จะเรียกว่าพรหรือคำสาปดีล่ะ ตราบใดที่มังกรดำนิกโฮยังมีชีวิตอยู่ ผู้เล่นก็จะยังไม่ตาย และจะได้รับสถานะความฝันแห่งมังกรไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนด เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหน สวัสดี สวัสดี ไอ้นี่มันตัวอะไร player ที่รักอาจารย์ แกเป็นตัวอะไรวะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้า มีหน้าที่ให้บริการนาย เจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้าหรอ ทำไมหน้าตามันเหมือนรองเท้าแตะที่ฉันใส่ตอนอยู่หอเลย ใช่แล้ว มี player ระดับ top จากการทดสอบ beta test เท่านั้นที่จะได้รับบริการนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่ไม่มีใครเหมือน เพียงแค่นายเรียกหาฉัน ฉันจะตอบทุกข้อสงสัยให้นายเอง ขอเป็นอะไรที่มันดูฉลาดฉลาดกว่านี้หน่อยได้หรือเปล่า หือ พูดงี้ฉันเจ็บจี๊ดเลยนะ <laughs> ช่างเถอะ อธิบายสถานการณ์ตอนนี้มาหน่อย ได้เลย เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง งั้นแปลว่า นิโฮฟื้นคืนชีพ เพราะเกมเปิดระบบการเล่นจริงแล้ว แล้วก็ดันเหมือนกับแพ็กเกจซื้อ 1 ได้ถึง 2 เพราะชีวิตฉันกับมันเชื่อมโยงกัน เมียว ใช่แล้ว นายเข้าใจถูกต้องชัดเจน เมียว จากการวิเคราะห์ข้อมูลของฉัน ฉันพบว่าหากใช้คำบางคำที่เหมาะสม จะสามารถช่วยสานสัมพันธ์กับ player ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ไล่จากคำที่เหมาะสมมากที่สุดไปน้อยที่สุด คือ เมียว งาว โอ้ย จุ๊บ จึ๊บ อึก อุก อลิก อิก อึก เอะ โอ อะ เออ ฉันไม่ได้อยากรู้เฟ้ย <laughs> ถ้ามังกรนั้นยังมีชีวิตอยู่แล้วโลกจะเป็นยังไง จากการคำนวณของฉันมีโอกาสถึง 99% ที่ ภายในไม่เกิน 70 ปี ไฟของมังกรดำนิกโฮจะทำลายพื้นที่ต่างๆของโลก 76.3% และจะมีประชากรเหลือรอดไม่ถึง 8% เมียว แต่ไม่ต้องห่วง ฉันติดตั้งระบบผู้สังหารมังกรเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นก็สามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากที่สุด หากมีภารกิจสังหารมังกร แล้วยังไง ทำแล้วฉันจะได้อะไร จะได้อะไรงั้นหรอ ประชากรโลกไม่ถึง 8% จะได้มีชีวิตต่อไป แล้วฉันจะต้องทำยังไง ฉันกับมังกรยังมีชีวิตร่วมกันนี่ นายไม่ได้คิดเรื่องนั้นไว้สิท่า ทุกคนต้องทำภารกิจหลัก โดยไม่ได้รับรางวัลอะไรเลย ได้สิ รางวัลน่ะ เราเตรียมค่าประสบการณ์ไว้ให้เพียบเลย ไหนจะเงินในเกม หนังสือคู่มือแจ่มๆ แล้วยังมีอาวุธระดับตำนานที่ประเมินค่าไม่ได้ด้วย แล้วที่สำคัญ ผู้ช่วยของผู้สังหารมังกร จะรับหน้าที่ดูแลทายาทให้กับนายเอง ทายาท อ้าว ฉันลืมบอกนายสินะ ผู้เล่นหมายเลข 347077729 หยวนกวน เมื่อเวลา 11:12 น.วันที่ 30 มีนาคศ 2040 ได้ให้กำเนิดทารกเพศหญิง นายเป็นคนที่ให้โครโมโซม X กับยีนอื่นๆ กับเธอผู้นั้น กล่าวก็คือในทางวิทยาศาสตร์ นายคือบิดาที่แท้จริงของเด็ก ต่อมาบุตรสาวของนายเติบโต และได้ให้กำเนิดทารกเพศชาย2คน ทารกเพศหญิง1คน พวกนั้นมีลูกหลาน และยีนของนายก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมากกว่า 1,000 ปี ยินดีด้วย ตอนนี้นายเป็นผู้นำครอบครัวแล้ว